สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Animation เรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสองสำนักถังเลิศภพจบแดน อี พี เก้าสิบสี่ จ้า
พีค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 
เออ อยู่รัชทาก็ลุกขึ้นยืน
ลุกขึ้นยืนได้เฉย
ยินนี่
ไม่ธรรมดาจริง
ไม่ธรรมดาจริง
นะไปลุ้นกันต่อดีกว่าว่ามันจะแตกแตนแค่ไหน
มันน่าจะเกิดเหตุการณ์มากมายขึ้นเลย
ๆ จะวายป่วงแค่ไหน เพราะว่าทุกอย่างเริ่มแล้ว
สงครามเริ่มแล้วนะคะ ไปลุ้นกันจ้า แต่ว่าก่อนที่จะไปก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ฝาก Membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน playlist Exclusive for Member จ้า แล้วก็ฝากกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
เย้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยค่ะ
วี ที วี ครับผม
ขอบคุณครับ
ไปค่ะ
จ้า
ตอนที่เก้าสิบสี่
มีหน้าสันตโลสุด
โอ้เทียนร้อน
ท่านอ๋องแห่งจักรวรรดิสุยกัวจง วิศวกรระดับเก้าชุบเลี้ยงวิศวกรระดับสูงไว้ หนึ่งในผู้วางแผนก่อกบฏในวังเมื่อสิบปีก่อน
เทียนรัน <laughs> เอ้ยเทียนรันสบายดีหรือเปล่า
ทำไมท่านเป็นห่วงแล้ว หลานไม่เป็นไร
งั้นก็ดีแล้ว
วางแผนร่วมกันเหรอ
แผนดำเนินไปถึงใดแล้ว
ที่แท้เขาก็เป็นพันธมิตร
เสด็จอาทุ่มเทเพื่อเสด็จพ่อได้ครองราชย์ครั้งนี้ก็คงต้องช่วยหลานบ้างแล้ว ทุกอย่างราบรื่นครับ
อืม
เสด็จอา รบกวนท่านไปเอาอาวุธระดับสูงกับกระสุนปืนใหญ่นักวิถีที่อยู่คลังอาวุธมาที
นั่น
หาจังหวะทิ้งระเบิดด้วย
ฉลาดจริงๆ เราอาหลานร่วมมือกันมีอะไรจะไม่สำเร็จล่ะข้าว่าฝ่าบาทนั่นชราขึ้นทุกวัน
แม่ทัพเขตเหนือชื่นชมเสด็จอามาก บอกว่าอยากทำงานรับใช้ท่าน หลานเองก็อยากทำให้ขุนนางได้สมดังปรารถนา
อืม
ไม่น่าไว้ใจสักคน
จริง
รัชทายาท
มือได้หักกันเอง
จะยกกองทัพเขตเหนือให้เขาจริงเหรอ
ไม่เป็นไร แม่ทัพเขตเหนือ ไม่มีโอกาสได้เจอเขาแล้วล่ะหรือจือพระจันทร์คืนนี้ช่างสวยนะ สวยงามเหมือนแผนของเราล้ำลึกและชวนให้คนหลงไหล
รีบไปไหนกัน ปู่บุญธรรมเราจะทำยังไงดี
ถ้าตาเฒ่าหลงเซียวเหยาไม่ขวางไว้ช่างเถอะถือว่าสุยเทียนรันนั้นมันดวงแข็งเมื่อครู่เสวียนจือแนะนำให้เรารีบออกไปเดี๋ยวรอช้าข้าว่าสื่อไหลเคอร์ต้องทำอะไรแน่เมืองนี้คงมีการเปลี่ยนแปลง
แล้วคนของสื่อไหลเคอร์ไม่ไปกับเราเหรอ
พวกเราไปก่อนเชื่อฝีมือของคนสื่อไหลเคอร์เถอะข้าอยากจะรู้นะว่าพวกเขามีอะไรให้แปลกใจอีก
ทุกคนตามข้าไปทางลับ
ไปค่ะ
พรหมยุทธ์มหามัจฉาสวรรค์จักรวรรดิ
จะหนีไปทางนี้กัน
ต้องหมุดท่อ
รับทราบ รับทราบ
เสี่ยวเถานาง
ตอนนี้เสี่ยวเถาเป็นเทพธิดาศักดิ์สิทธิ์มีพลังไม่น้อยเมื่อกี้หากข้าบุกเข้าไปจับนางมา ข้าคงหนีออกมาไม่ได้ เครื่องช่วยเสี่ยวเถาต้องวางแผนอีกที ที่สำคัญคือต้องพาเด็กพวกนั้นหนีไปอย่างปลอดภัย
ค่ะ ข้าจะไปแจ้งสำนักถังกับสื่อไหลเคอร์
วีเฮาชัยโถเข้าร่วมการประลองอยู่ใต้ดิน มันเกี่ยวข้องกับสำนักวิญญาณอันตรายอย่างยิ่ง ข้าจะไปดูพวกเขาก่อน
ผู้อาวุโสเสวียนเจอกันที่ฝั่งตะวันตก
แล้วอีเฮาก็คือถอดร่างถอดจิต
เราได้ของจากคลังอาวุธนั่นมาเยอะเลย
เมืองประกาศอัยการศึกแล้วทุกคนรีบไปหาอาจารย์โจ ข้ากับศิษย์พี่รองแข่งเสร็จจะรีบไป
อุ๋ยเฮาระวังด้วยนะเราจะรอเจ้าที่นัดหมาย ว่าอุ๋ยเฮา ระวังตัวด้วย
โอ้ย
เข้าล่างยัง
กลับมาก่อน
จิตกลับมาแล้ว
ตอนนี้เจ้าหนูนั่นเริ่มแกะสลักแกนพลังแห่งวงแหวนเวทแล้ว แต่การประลองใกล้จบแล้ว
มาพร้อมละ
เริ่ม แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
จริง เออ
แค่มาไม่เป็นสุข
โอ้โหงานฝีมือ
ไม่นึกว่าเขาจะทำแกนพลังวงแหวนเจ็ดอันเสร็จเร็วขนาดนี้
เก่งนะคะ
จริงครับ โอ้โห
อืม
ไอรอนแมนมาก
หมดเวลา ทุกคนหยุดทำอาวุธวิญญาณร่างมนุษย์ข้าจำได้ว่าหอหมิงเต๋อยังแก้ไขปัญหาเรื่องนี้กันอยู่เลยแต่เจ้าหนูนี่กลับอาวุธร่างมนุษย์นี้ขยับได้ไหม จากที่ข้ารู้มาปัญหาเรื่องพลังใช้ขวดนมแก้ไขได้ แต่การใช้พลังจิตชักนำพลังจิตต้องแกร่งและแม่นยำการทำให้ขยับได้ไม่ใช่เรื่องง่าย
มึงดู ทำให้ดูไปเลย
ดูค่ะ เอ
เข้าไปเลยลูก
อ
หลอมรวมมาก
จิตเราแข็งแกร่งที่สุด
อัจฉริยะอัจฉริยะจริง
สุดยอด
ดีดีดี
สืบประวัติถังอู่คนนี้ได้แล้วหรือยัง
เขากับถังซื่อจู่ๆก็โผล่มาเหมือนจอกแห
ไม่ได้เดินนาน
ไร้รากไร้สาเหตุข้าคิดว่าประวัติเขานั้นไม่สำคัญ ขอแค่ทำงานให้เราก็พอนะ
โง่เขลา
ขอรองเจ้าลัทธิฉีนะ
เขาไม่ใช่วิญญาจารย์แต่เป็นวิศวกร พลังการสร้างสรรค์ทั้งหมดมาจากสมอง ล้างสมองเขาก็เท่ากับทำลายตัวตนกับเด็กหนุ่มคนนี้ ต้องใช้การเกลี้ยกล่อม
ขอรับ
รอบที่หนึ่งไปหลีตัวแทนหอการค้าอ้าวตูไม่ผ่านตกรอบ คนที่เหลือเข้าสู่รอบการแข่งคัดออก
สีเทียนรันเจอของขวัญที่ข้าให้หรือยังนะใครเป็นคนทำ
ท่านหลี่ชงถูกฆ่าโลหะหายากกับปืนใหญ่และวิถีระดับห้าขึ้นไปถูกขโมย
ในช่วงสำคัญของแผนการอันยาวนานนับร้อยปีข้ากลับทำพลาดซะอย่างนั้นจนตัวร้ายสุยเทียนรันคงไม่ไว้ชีวิตข้าแน่ๆข้ายังมีห้องลับอยู่ระเบิดธาตุอาวุธวิญญาณที่เก็บสะสมมาสิบปี
มีแล้วจ้ะ
เดี๋ยวเข้าตามไปข้าจะมาระเบิดพวกหัวขโมยนั่นไม่ให้เหลือแม้แต่กระดูก
โอ้โห
เชียร์แบบดูเดือดมาก
จริง โอ้โห
รอบสี่คนสุดท้ายสนามที่หนึ่งถังซื่อตัวแทนพันธมิตรซีซุยชนะ สนามต่อไปพันธมิตรซีซุยปะทะพันธมิตรผิงฝาน
ยังเดินไม่แข็ง
เดินไม่แข็ง
เดินจะไม่แข็งเลยอ่ะ
พี่เกราะเล็ก
สวยมาก
พี่ต้องออมมือให้ด้วยนะ
ระวัง
ไอ้เจ้าบ้าเอ้ยแกล้งเป็นหมูก็กินเสือ
โทษทีนะข้าปรับตัวนานหน่อยขอให้ทุกคนรอนาน
กลับมาแล้วจ้ะ โอ้โห
โอ้โห
เอาตายเวอร์ ไม่อยากจะเสียเวลาค่ะ บาย
รอบสี่คนสุดท้ายสนามที่สองพันธมิตรซีสุยปะทะพันธมิตรผิงฝาน
ขี้เกียจเสียเวลา
พันธมิตรซีสุยชนะ
อาวุธเรื่องมนุษย์ไร้กาจจริง
เจ้าหนูนี่ไม่ธรรมดาจริงๆรอบสี่คนสุดท้ายสนามที่สามพันธมิตรผิงฝานปะทะหอการค้าอาอู
เลิศ ตุ้มตุ้ม
อ้าวนี้ทีมเราก็เจอกันปะ
เย่กูอีตัวแทนพันธมิตรผิงฝานชนะ รอบสี่คนสุดท้ายสนามที่สี่
โอ้ย
โห เอาเขาตายเลยเหรอ
แขนขาดเลย
หวงเจิงตัวแทนพันธมิตรซีสุยชนะ
เกินไปมาก เกินไปมาก
เงียบหน่อย จบการประลองรอบสี่คนผู้เข้ารอบคือถังซื่อพันธมิตรซีสุยถังอูพันธมิตรซีสุยเย่กูอีพันธมิตรผิงฝานและหวงเจิงพันธมิตรซีสุยต่อไปเป็นการจับฉลากจับคู่รอบรองชนะเลิศ
กูละกลัว
มิตรซีสุยจองสิทธิ์ในการเข้ารอบชิงชนะเลิศได้แล้ว
ผลการจับสลากรอบรองชนะเลิศสนามที่หนึ่งถังซื่อพันธมิตรซีสุยปะทะถังอูพันธมิตรซีสุย
ว่าแล้ว
สนามที่สอง
กูไม่คิดไม่ผิดจริง
ปะทะหวงเจิงพันธมิตรซีสุย
ๆตัดขา
รอบรองชนะเลิศสนามที่หนึ่ง
ผู้ตัดสินข้ายอมแพ้
ไม่ต้องสู้
ประหยัดวิญญาณให้ถังอูเป็นการเลือกที่ฉลาดมาก
อืม
ถังอูตัวแทนพันธมิตรซีสุยชนะ
ไม่ต้องเจ็บตัว
ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเริ่มสนามต่อไปได้ให้ข้าใช้กรงเล็บนี้ฉีกเจ้าเป็นชิ้นๆไปด้วยดีไหม
โหดมาก
เอออีนี่เอาตาย
ไอ้คนชั่วช้า
กูเชียร์ผู้หญิง
ข้าจะฆ่าเจ้า
น้องแว่นสู้นะลูก มันเอาหนูตายนะ
จริงโหดมาก
กลิ่นอายนี้
แว่นฆ่ามันบ้าง
อุ้ยโดนเผา
เออ
อุ้ย
เอามาเลยลูกตัดแขน
อุ้ย
นึกถึง นางน้องคนนั้นเอ็มชื่ออะไรแล้วนะ
เทวนาเอ้ยไม่ใช่เทว
อืม
ญาณยุทธทูตสวรรค์
นาลี
ผิดเรื่องทูตสวรรค์
ศักดิ์สิทธิ์ของเทพเมื่อหมื่นปีก่อน
ทูตสวรรค์
เออ
คู่อริแต่กำเนิดของเรา
วิญญาณยุทธทูตสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์
นี่ไงข้างหลังด้วย
ระดับวิญญาณยุทธของนางเหมือนจะสูงกว่าหวีเมิ่งตีของเจิ้งเทียนในการประลองครั้งก่อน
เหมือนเลย
นะเหมือนทูตสวรรค์
นี่เอากลับมาได้ด้วย
เหมือนเลยแหละ ไม่ใช่เหมือนอะไรไม่ใช่
วิญญาณยุทธสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์
มีเชื้อสาย
ทักษะที่ห้า ดาบศักดิ์สิทธิ์
ฟาดมาเลยค่ะ
พิฆาต
ฆ่ามันบ้างเลยลูก
อุ้ยดูดูแบบโดนดูดกลืนไปค่ะ
ตายไปเถอะมึง
จริง
มึงยังไปฆ่าเขาเลย บาย
เย่กุยพันธมิตรผิงฝานชนะหวงเจิงพันธมิตรซีซุยเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ เด็กสาวคนนี้อายุยังน้อยแต่กลับเผยวิญญาณยุทธทูตสวรรค์ต่อหน้าวิญญาจารย์ปีศาจ เห็นทีวันนี้คงตายแน่ น่าเสียดายหากข้าเจอนางเร็วกว่านี้และแนะนำให้กับรัชทายาท ภายหน้าคงเป็นไพ่ตายในการต่อกรกับสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์
มึงคิดไปเรื่อยนะ
รองเจ้าลัทธิข้าจะไปจัดการนางเองจะให้นางเติบโตมาเป็นศัตรูเราไม่ได้
ประลองจบแล้วค่อยว่ากัน
บางทีแผนนี้ของข้า อาจจะชนะเสาศักดิ์สิทธิ์และยังปกป้องนางได้
อืมจริง ใช่เราไม่ต้องเอาถึงตายหรอกลูก
จริง
แก้แค้นให้พี่หวง
คนชั่วอย่างพวกเจ้าจะต้องตายด้วยคมดาบของข้า
งั้นมาดูกันว่าจะทำได้ไหม
โอ้ยโอ้ย
โลกแห่งการพิพากษา ไม่นานแค่ที่นี่มีวิญญาณจากปีศาจน่าจะถึงระดับห้าคนแต่ต้องร่วมมือกันถึงจะรักษาชีวิตไว้ได้
คุยกันหน่อยลูก
บิวกัน
ปีศาจอย่ามาหลอกข้าให้ยาก
พูดจริงๆบอหลอกนะลูกเอ้ย
ขอโทษสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์โปรดมาประทับเพื่อช่วยข้ากำจัดพลังแห่งความชั่วร้าย
ถ้าเช่นนั้นข้าคงต้องช่วยเจ้าไปก่อน
ตายซะเถอะวิญญาณศักดิ์สิทธิ์พิฆาต
เจอกัน
เจ้าเป็นวิญญาณจากปีศาจยังกล้ามาหลอกข้าอีกความผิดเพิ่มสามระดับ
เปิดออกมา ประตูวิญญาณ
โอ้โห
ตีดวงจิต
ช่วยไปก่อน
ต้องพีคแน่เลยอ่ะ
เฮ้ย ดูแบบเสียงดู
เก็บมาเลย
เข้าไปอยู่ในห้องจิตด้วยกัน
มีใครอีกไหม
จักรพรรดิวิญญาณเย่กูอีถูกประตูวิญญาณกลืนกินไปแล้ว
อีปีศาจเชี่ย
เจ้าลัทธิไหลผู้อาวุโสสามอะไรขึ้นสุยเยียนผู้อาวุโสแปดโยหมิงผู้อาวุโสสี่ลัทธิวิญญาณ
จะเป็นพระบุตรศักดิ์สิทธิ์ผู้มาโปรดลัทธิเราพลังเช่นนี้น่าอัศจรรย์นัก
มิน่ารัชทายาทถึงอยากจะกำจัดเด็กคนนี้หากว่าทำได้ก็อยากดึงเสาศักดิ์สิทธิ์แห่งสุริยันจันทราบนฟ้ามากำจัดเจ้าหนูนี่จริงๆมิฉะนั้นแล้วสักวันเจ้าหนูนี่ต้องนำหายนะมาสู่ดินแดน อังอูพันธมิตรสี
หายนะมาสู่มือค่ะ
อาวุธวิญญาณร่างมนุษย์
เท่มาก
เท่มากจริง
เย่กูอีเปิดตัวในระดับ หกสิบหก
เปิง
แปดผู้อาวุโสใหญ่ลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์
ยังมีอะไรเอ่ยหนึ่งคน
ตัวจี๊ด
จบไปแล้ว
ปึ้ง
อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราเจอ ทูตสวรรค์ใช่ไหม แบบ
ทองเลย
มันห่างหายไปนานมาก
ใช่
เนาะจนได้กลับมาเจออีกครั้งหนึ่งในซีซั่นนี้ตอนแรกนึกไม่ออกไงว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
กูเทวนารีเลยตอนแรก คนละเรื่อง
คนละเรื่องไปเลย
ฉันน่ะโดน spoil เกี่ยวกับทูตสวรรค์ไปแต่ว่า ก็เลยไม่พยายามที่จะพูดออกมาทุกคนแต่ว่าจริงๆก็คือมันไม่ได้ spoil อันนี้แหละก็เดี๋ยวดูกันไปก่อน
น่าจะต้องมีอะไรอีก
นี่ว่าเขา
มันมีนัยยะ
เขาน่าจะต้องมีผลกับเส้นเรื่องในการต่อสู้ของสงครามเราแน่เลยเพราะว่าดูแล้วเหมือนกับลูกเราพยายามเก็บเขาไว้เพื่อที่จะเป็นเหมือนพลัง ทางด้านสว่างเพื่อจะต่อสู้กับอีพวกมารต่าง
ๆสวรรค์กับมาร
ต้องมีผลแน่ๆเพราะว่า ไอ้เจ้าตัวอุ๋ยเฮาเลือกที่จะ เก็บเอาไว้แล้วก็อยากจะดีลอะไรกันบางอย่างซึ่งไอ้เจ้าคนที่มีพลังทูตสวรรค์ยังไม่ได้แบบตื่นรู้อยู่ตอนเนี้ยนึกออกไหมแบบเหมือนเขากำลัง ไม่เข้าใจอะไรบางอย่างเขานึกว่าไอ้เจ้าพระเอกของเราเป็น
เป็นคนชั่ว
เออเป็นด้านฝั่งแบบ
ครับ
วิญญาณอะไรอย่างเงี้ยมืดดำดำมืดอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้อง
แต่ถือว่าการแข่งขันนี้จบแล้ว
จบแล้ว
นานมาก
จริงเป็นวิศวกรวิญญาณ
โอ้ยแข่งอยู่นั่นมึงคือแบบ
ตอนนี้
ถ้าไม่จบก็จะมึงจะตายกันทั้งเมืองแล้วตอนนี้คือมึงช่วยจบแล้วก็ต้องไปทำอย่างอื่น
เพราะว่า
จริง
บนดินเขาสงคราม
เอาตายละข้างบนคือเอามึงตายละมึงเลิกแข่งอันนี้ก่อน
อาจารย์กำลังจะมาตามแล้ว
จริงก็ถือว่าโอเคต้องจบแล้วทุกคนเพราะว่า ข้างบนไม่สู้ดีมากๆฝั่งสุริยันจันทราเขาเตรียมแผนไว้เยอะมากๆเนาะในการที่จะแบบ
สุด
เออคือแบบนู่นนี่นั่นเหมือนเตรียมการไว้เรียบร้อยพร้อมหมดแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าแบบจะรอดได้ยังไง ฝั่งเราที่ดิวกันไว้ก็คือลงหลุมไปก็ไม่รู้ว่าแบบ
จะต้องไปเตรียมตัวอะไรยังไงกันบ้าง
ใช่ อาจงอาจารย์เราอีกที่แบบ
จริง
กระจายกันไปก็แบบ
ศึกใหญ่ไปหมดเลยตอนนี้
เดือดแน่ๆนะคะทุกคนก็เดี๋ยวมารอติดตามกันเนาะว่าจะ
อืม อี พี หน้า
อย่างไรนะคะ
อืม
ครับผม
แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย